เรื่องรายได้เป็นเรื่องหลักที่จะทำให้ทุกๆ คน happy กับทุกๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหาตัวใดตัวหนึ่งที่มันเป็นยางสแปร์ในชีวิตให้มีรายได้เข้าอีกทางหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่ดี แต่จะใช้อะไรเป็นตัวนำร่องที่จะทำให้เรามีรายได้หรือประสบความสำเร็จ นุกบุศรินทร์ จ๊ะถาค่ะ VIP Shihada ทีมคุณอิงค่ะ เดิมทีแล้วอะค่ะ นุกทำธุรกิจเกี่ยวกับ Network Marketing เป็นเครือข่ายค่ะของบริษัทบริษัทหนึ่งที่นำเข้าสินค้ามาจากอเมริกา นุกก็เริ่มทำธุรกิจตัวนั้นมาก็ประมาณ 7 ปีได้แล้วค่ะ หลังจากที่เราทำธุรกิจตัวนี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว นุกรู้สึกว่าเราเองเป็นคนไม่ได้ชอบพบปะผู้คนอะไรขนาดนั้น เดิมทีเนี่ยเราต้องดูแลลูกค้าคือต้องไปพบลูกค้าโดยตัวต่อตัว เราเองเป็นสาวที่ชอบออกกำลังกายกลางแจ้ง แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผิวเราจะเจอแดดตลอดเวลา ก็เลยรู้สึกว่าอยากหาผลิตภัณฑ์อะไรที่เกี่ยวกับการดูแลผิวโดยตรง แล้วก็กำลังเราถึง เราก็เลยเอ๊ะ มีพี่คนหนึ่งนี่ใน Facebook ที่เรารู้จักเขาทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของผิวอยู่แล้ว เราก็เลยตัดสินใจที่จะทักเข้าไปถามเขาว่าตัวนี้มันเป็นยังไง เราก็เลยทำการทดลองกินก่อน แล้วพอทดลองกินสักระยะประมาณ 5-6 เดือน นุกก็เลยรู้สึกว่าเออเราชอบตัวนี้ เราชอบทั้งแพ็กเกจการกินง่าย แล้วก็ ทุกอย่างเราว่าโอเคกับเรา เห็นผลกับเราในระยะเวลาที่มันไม่ได้ยาวนานเกินไป ก็เลยตัดสินใจที่จะสอบถามเขาเรื่องเกี่ยวกับการเปิดตัวแทน เรื่องรายได้เป็นเรื่องหลักที่จะทำให้ทุกๆ คน happy กับทุกๆ เรื่อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหาตัวใดตัวหนึ่งที่มันเป็นยางสแปร์ในชีวิตให้มีรายได้เข้าอีกทางหนึ่ง อันนี้คือสิ่งที่ดี แต่จะใช้อะไรเป็นตัวนำร่องที่จะทำให้เรามีรายได้หรือประสบความสำเร็จ นุกคิดว่าใครๆที่ลองก็น่าจะติดใจแล้วก็ชอบแบบนุกเช่นกันค่ะ